แต่ที่เหลือผมกิน
กินไม่ได้ กินแทนหน่อยได้ไหมเพื่อน
ก็คือกินแทนมันกินได้ครับแต่เงินที่วางอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวกูเก็บเอง
ไม่ใช่ครับคือผมจะต้องกินเรียบทั้งหมดเลยครับ
อย่า บักจ้างมาเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวดูให้ นี่นะครับเป็นสิ่งที่พี่ FC เอามาให้กับป้ายไปโอริโอกินนะครับ เดี๋ยวจัดให้ นี่คือเป็นสิ่งเงินมันจะมี1 2 3 4 5 6 7 700 บาทถ้ากินหมดหรือกินกี่แก้วได้รับตามจำนวนครับอ่ะไปลองกินโชว์ไปก่อน1แก้วครับ1แก้วปั๊บ100 บาทครับ เอาสีอะไรชอบสีเขียวไปสีเขียวนี่แต่อาจจะเป็นเขียวขุ่นนิดหนึ่งนะครับ สีเขียวแก้วที่2ครับ อีก100 บาทครับขอบคุณหันไปขอบคุณพี่ FC ทุกคนครับ ส้มครับอีก1แก้วสุดท้าย รอบนี้ อ้าวยก
เป็นอย่างไร โอ้จ้างกินพร้อม
เหลืออยู่200 บาทครับ เอามาฟังเลยมาฟัง เอามาวาง พี่ไม่รู้จักการเล่นเกมหรือไง100 บาทครับ 1,000 บาทมาแล้วนะครับเอาให้ได้นะเพื่อนเอาเลย เอา อีหยังเจ้ามาสีหยังเจ้ามาสีหยัง
มันเหลือสี่แก้วทำไมเหลือเงินแค่200 บาทครับ
ยกไปก่อนโทษถามมา ยกไปก่อนยกไปก่อน ฉันจะมาฆ่าบอกกับเขา อะ เดี๋ยวไอ้จัดแจงให้คนก่อน
เอาวะ
อีกหนึ่งแก้ว
เอาเงิน200ไปใส่ด้วยเนี่ย
ถือว่าแก้วเมื่อกี้รักนุกแก้วนี้ต้องรักไป
คอยบอกไว้เลยว่า เจ้าว่าท่านเหลี่ยมมันหนอ
อยู่แล้วอยู่แล้ว เอา ถือซะว่าเราชนกันสองคน มา ชนกัน นี่เอากินสิ เอามือเก็บ มือเก็บ
พี่เขากินแทนเมื่อกี้2 แก้ว
เอายืนให้ใครยืนให้ใคร เอาชนหน่อยชนหน่อยมึงชนเลยเราจะยืนเนี่ยมึงทั้งที่แล้วเอาดู เอาชนกันที
ตกลง
นานๆทีนะไม่มีใครจะมาชนกับไปง่ายๆนะมึงบอกให้ เอาเลยเอาเลย ไม่ไปชนปั๊บแล้วยื่นเลยเงิน1,000 บาท เอาชนไม่มีใครมาชนกับมึงง่ายๆนะเอาเพื่อนมาชนเลย นี่คือผมจะบอกให้พี่เป็นคนที่โอ้ยแต้มบุญสูงเนี่ยเอาชนหน่อยอุ้ยชนกับไปไปด้วย เอาชนปั๊บยกเลยเดี๋ยวได้มึงอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก FC มีเหลี่ยมเยอะเอาเงินให้เขาก่อนเงินให้เขาก่อน
FC มีเหลี่ยมเยอะเหรอ
เอ้ยพี่จ่ายก่อนจ่ายก่อน เดี๋ยวกับไอ้หนุ่มชุมชนจะบัด ชนปั๊บ มึงได้กินไหมจะได้เงินไหม เอาเงินก่อนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาเงินก่อนเงินก่อนเงินก่อนครับเงินก่อนครับ เดี๋ยวไอ้พึ่งเอาเงินก่อนปั๊บยกเลยเพื่อน เอ้ย เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
โอ้ย
ไอ้เป็นผู้น้อยไอ้เป็นผู้น้อยย่อยยศยนอยากจะมีรถพิกอัพขับเรือเกิน ตาเสนายมอไซห่างเอามังเมิน จะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
สุดยอดสุดยอด ม่วนหลายม่วนหลาย
มันใช่
ม่วนม่วนม่วน
มันเป็นมิตรภาพของพวกเราทั้งสองคนที่ได้ร่วมร้องเพลงด้วยกันครับ
ยอดได้ ยอดยอดยอด ยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
เอามันกลุ่มเดียวกันเพื่อนเอามันหักกันนี่ FC ป่ะแพ้วัดปี เอาละไอ้มาอีหลามาอีหลานี่ อีกแล้ว FC ป่ะแพ้วัดปี